คุณชื่ออะไรครับผม
อ๋อฉันไม่ชื่อว่าขวัญ เออ <laughs> ฉันไม่ชื่อว่านกเป็นคนเฝ้าสวนอยู่ที่นี่นะจ้า
ชื่อนกเป็นคนเฝ้าสวน แม่ไอคนเฝ้าสวนเนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยนะ ว่าจะสวยอะไรขนาดนี้
จ้า
ไอ้คนเฝ้าสวนเนี่ยเงินเดือนมันเยอะไหม
ทำไมเหรอจ้า
เดี๋ยวถ้าเงินเดือนมาน้อยมาเป็นเมียพี่สองคนไหม
ใช่
อยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ก็บอกมาเลย
นี่หน้าตาก็ไม่ดีคำพูดไม่ดีอีกด้วยออกไปเลยนะฉันไม่ชอบ
ยื่นข้อเสนอที่ดีให้ไม่เอา
เขาว่าฉันหน้าไม่ดี
หน้าไม่ดี
คุณลุงสวัสดีจ้า
โอ้ยเดี๋ยวก่อนมันมีเสียงขำที่ดังมากๆอยู่ข้างล่างคนหนึ่งแน่ถ้าเสียงขนาดนี้มีแน่
อุ้ย
ไม่เป็นไร ลุงก็ลุง
ข้างล่างเขายังเห็นด้วยเลยจ้ะ
จะชอบหรือเปล่า
ไม่ชอบ
เอ้ยนี่พูดดีๆนะเนี่ย
อุ้ย
เอาก็พูดดีๆด้วย
ต้องให้
เนี่ยดูดิเรียกลุงเขาได้ไงลูกลุงเขาหน้าตึงอยู่นะเห็นไหม
อ่ะ
ต้องให้ใช้กำลังเหรอ
นะ
อะไรนะฮะเอาไปเลยนะ
จะยอมไม่ยอม
ฉันไม่ยอม
ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจเธอ
เพลงเก่ามาก
เสนอหน้าหน่อย
อุ้ย
รักเธอเกินร้อยไม่น้อยหน้า ใครจะเป็นไอ้แค่ควางคอง
อุ้ยหน้าตึง
ปกป้องเรื่อยไปไม่ยอมให้ใครมาเกี่ยวแม่คุณ
ไป
ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจหล่อน
ไป
อยากนอนเคียงนาง
ออกไปก่อน
อ้อมอกบางๆคงช่างอบอุ่น
อุ้ย เดี๋ยว
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
เดือดด้วย
พระเอกมาเกี่ยวแก้มแดง
ระวังนะจ๊ะ
ช่วยด้วย
จะแทงให้พุนเชื่อไหมแม่คุณฉันโหดกว่าใคร
อะไร
ถ้าน้องรักกับพี่น้องนี่จะเพลินพี่จะพาไปเพลิน เดินทาง
ไม่ชอบคนเจ้าชู้
อะไรเจ้าชู้ฉันไม่ได้เจ้าชู้ซะหน่อย
ไป
ใช้ครีมอะไรหน้าขาวจ้ะ
อย่าหนีพี่ไป นะแม่สาวชาวป่าพี่ไม่ได้ ลันลาจะเลี้ยง
ทำอะไรบ้างนะ
ก็พอพี่เจอปุ๊บ
เป็นเมียพี่เถอะ
ทำไป
น้องพี่ก็รักปั๊บอยากชวนน้องไป กินตับ
อืม
ตับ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 
ไม่ได้น่ารักเลย
ตับ
ไปไหมจ๊ะ
ไม่ไป
ชวนไปกินตับไปไหม
ไม่ไป
ไม่ว่าตับเป็ดหรือว่าตับไก่
ชอบกินส้มตำ
ป้าไอ้ตับในไหนก็ไม่เกี่ยง
กูไม่กิน
จะเลือกที่ดินเนอร์ให้เธอถูกใจมาไปกินตับไตบนเตียงไปไหม
ไม่ไป
ส้มตำก็พาไปได้
ไม่เอา
อยากกินอย่างอื่นไหมล่ะ
ไม่กินไม่กิน
ฟังคำพี่ชายหัวใจ แทบหยุด แม่สาวอยุธยา จะให้
ไปไหมจ๊ะ
เราเข้าวิวา มาชวนลันลา ต้องเลียง ไม่อยากจะยุ่งหลอกล่นคุณปู่
เว้ย
ไม่ขอเป็นคู่
ว่า
นอนเคียง
เดี๋ยวก่อน
ว่าแก่
ไป
เอา เอ๊ะ
ไอ้เบือกกู
เอาให้เกิดอะไรกันขึ้นแล้วเว้ยเอ้ย
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู ไอ้เบือก
เอา เอ๊ะโอ้ หน้าตาเลอะเทอะไปหมดเลย เอ้ย เออ
กู มึงไม่เห็นไงเนี่ย
เอ๊ะ
ผู้หญิงไปไกลแล้ว อีบ้าอีห่าเล่นจริง